ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เรื่องที่จิได้เล่นแล้วไม่ได้เป็นจิ 100% แล้วแบบได้เป็น นิ่งๆบ้างก็คือเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่นะคะก็ ใกล้จะถ่ายเสร็จแล้วนะคะพระเอกก็เป็นเด่นคูณแล้วก็มีน้อง น้ำหวานที่ <coughs> เคยเล่นหมอยาท่าฉลง อาจจะต้องลดน้ำหนักให้ดูเปรี้ยวเยี่ยวราดนิดนึงเราขอลดน้ำหนักก่อนเพราะตอนนี้มันมีความแบบเราว่าความชับบี้มันทำให้เราดูใจดี ดูน่ารัก ดูแบบสดใสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแบบ ลดน้ำหนักให้มันดูเฟียสขึ้น น้องเดือน ได้ยินเสียงพี่ตามาเลยนะฟ้าฝากรักก็น่ารักนะ อันนั้นก็ได้เล่นแบบ <coughs> แจนแหลนบ้างนิ่งบ้าง ดีไหม ตัวจริงพี่โอตลกไหมตลกสิ พี่หลุยในมาตาด้วยน่ารักเนอะพี่หลุยเขามากับพี่นุ่นอยู่แล้ว คือศัตรูหัวใจไม่เกี่ยวเราไม่ได้เกี่ยวเลยนะไม่ได้ทำอะไร น้องเคยบินออกนอกบ้านค่ะแต่ด้วยความที่เขาอ้วนเขาเลยบินได้ไม่ไกลแล้วก็ไม่สูงตัวนี้นะแต่ตัวที่เป็นตัวเมียที่เราได้มาตัวแรกบินไป ข้างบ้านเหมือนกันแต่บินสูง ขอดมนกก่อน โอ้ยมันสดชื่น โอ้ยมันสดชื่น โอ้ยมันสดชื่นมันรู้ด้วยนะว่าเราชอบดมมันอ่ะ โอ้ยสดชื่น โชคดีนะที่เราเคยตาเป็นหมวยหมวยมาก่อนทำตาก็ยังหมวยอยู่ดียิ้มยังไงแบบ นี่ ถ่ายมาพร้อมกับฉี่ พวกถ้าเป็นอึเขาจะเป็นออกสีเขียวหรือสีเหลืองหรือตามอาหารที่เขากินนะคะส่วนฉี่มันจะเป็นสีขาวมันจะขับออกมาพร้อมกันเลยแล้วก็บางทีก็ออกมาเป็นน้ำก็มีเหมือนกันนะคะแล้วบางทีเขาก็จะขับใส่เราแต่โชคดีที่มันไม่เลอะ แบบ มันแยกส่วนกันถ้าเป็นน้ำมันจะออกมาเป็นใสๆจะไม่มีสีค่ะแต่ถ้าออกมาเป็นก้อนมันจะเป็นเขียวฮะเวลาออกมาสดๆห้ามปาดไม่งั้นเลอะแต่ต้องรอให้มันแบบ ให้มันหมาดๆนิดนึงแล้วค่อยๆเขี่ยเขาขึ้นมามันก็ จะไม่เลอะ นั่นคือทริค ไม่เหม็นเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นอึเลย เคยแบบปาดแล้วมันปาดโดยเนี้ย ก็ไม่มีกลิ่นติดอะไรเลย ไม่มีกลิ่นสักนิดเดียว ไม่มีความ ไม่มี มันเหมือนของเหลวอะที่ไม่มีกลิ่นอะ เคยแบบปาดโดนหน้าตัวเอง <coughs> เละเทะไปหมด แก้มน้องคือ ไม่ใช่ แล้วตรงนี้อ่ะอ้วนมาก ตรงที่เก็บอาหารเขาอ่ะ เต็มแน่น หนู กลัว หนูไม่มีกินเหรอลูก ให้อยู่ที่อาหารน้องด้วยไหม อยู่อาหารมันเหมือนกันหมดนะคะ สำหรับนกฟอร์พัดเราจะให้เป็นธัญพืช เมล็ดต่างๆนะคะ เขาไม่มีกลิ่นนะ แล้วตัวน้องก็หอม สะอาด ชอบอาบน้ำ เอ๊ะ <coughs> ถ้าอยากเห็นพี่โอ ก็ <coughs> อาจจะต้องถ่ายแยก เพราะว่าเขาถ่ายเสร็จไปตั้งนานมากๆแล้วค่ะ ทานไม่ได้ค่ะ นกทานไม่ได้ค่ะ น้องขี้อ้อน <coughs> จันจิอ้วน อ้วนมาก ถ้าสมมุติเห็นในรูปพุงป่องๆอย่าตกใจน้ำหนักขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าบอกว่าจันจิเหมือนพี่ต้นหอม เพราะว่า มันเหนื่อยใจจันจิอยากเป็นจันจิ จริงๆ เป็นพี่ต้นหอม พี่ต้นหอมก็สวย แต่เราอยากเป็นเรา ไม่มีใครเราอยากเป็นคนอื่นหรอก เชื่อสิ ก็ <coughs> จันจิเป็นทอนซิลอักเสบช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะนอนไม่พอนอนน้อย แล้วก็กินอาหารไม่ดีเลย น้ำหนักก็ขึ้นด้วย ป่วยง่ายสุดๆ เพราะฉะนั้น ลองออกกำลังกายดูสักคลิป2คลิปนะคะ แล้วก็ จันจิรู้สึกว่าการออกกำลังกายแม่ง โอ๊ย คำหยาบ มันทำให้ดีมากๆเลย ทำให้แบบอาการป่วยหรืออะไรมันดีขึ้นมากๆเลยอ่ะ เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายจริงๆจังๆอ่ะมาหลายปีมากๆแล้ว รักพี่จันจินะรักนะคะ ขอบคุณนะคะ <coughs> นกชื่อมาร์ชค่ะ มาร์ชแบบ มาร์ชเมลโล่อะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเมโล เราอยากเอามาเป็นเพื่อนกับเขา ก็เลยตั้งชื่อว่า มาร์ชเมโล แต่เมโลไปอยู่กับมูมูเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น จิจิวิ่งงานของซับ วันของกามิน ใช่ พินจิก็ต้องซ้อมแล้วค่ะ พินจิต้องซ้อมวิ่งแล้ว ก็ตอนนี้มาออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ไม่งั้นจิวิ่งไม่ไหวแน่ๆเลย 10 กิโล พี่จิก็วันนี้จะพยายามนอนให้เร็วนะคะ แบบอยากนอน4 ทุ่มให้ได้มากๆเลย เพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายที่ยิม นัดเทรนเนอร์ไว้ ปวดคอมากๆเลย นึกว่ามาคือ อ๋อ มาร์ชค่ะ มาร์ช ไม่ใช่มาร์ค มาริโอ <coughs> รอนอยู่ไปของโอละลานะ อย่าหวัง ไออุ๊ย มาเห่า <coughs> คนเสมหะเยอะไปหน่อยค่ะ โทษทีค่ะ หนูไปก่อนนะ ขอบคุณมากๆเลยที่มากันค่ะ บ๊ายบาย มาร์ชบ๊ายบายก่อนเร็วลูก บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเร็ว เออ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเร็ว แล้ว ได้แค่หนึ่งที บ๊ายบาย